สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์และศิลป์นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการปั้นกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนสังเกตภาพต่อไปนี้นะครับ ภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ นักเรียนลองสังเกตดูนะครับถึงรายละเอียดต่างๆรูปพรรณสันฐานนะครับ เดี๋ยวคุณครูมีคำถามนะครับ หลังจากที่นักเรียนสังเกต ภาพที่นักเรียนเห็นคือภาพอะไรครับ หลายคนอาจจะผ่านตามาบ้างแล้ว ที่จริงแล้วนะครับภาพที่นักเรียนเห็นนั้นเป็นผลงานการปั้นนะครับ เป็นพระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ห้าโดยต้นแบบสร้างมาจากการปั้นด้วยดินก่อนที่จะนำมาทำการหล่อครับ แล้วการปั้นล่ะครับ มันมีรูปแบบอย่างไร อย่าเพิ่งตอบนะครับว่าไม่รู้ครับ เอาเป็นว่าเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่า นะครับ การปั้นคือการนำวัสดุที่มีเนื้ออ่อนที่สามารถเปลี่ยนรูปและคงรูปได้มาผ่านกระบวนการเพิ่มวัสดุให้เกิดเป็นรูปทรงตามต้องการโดยใช้มือหรือวัสดุอุปกรณ์มาบีบกด นวดโปะแปะพอกเป็นต้น นอกจากนี้งานปั้นยังเป็นงานที่แสดงความลึกตื้นหนาบางในรูปแบบสามมิติได้เป็นอย่างดีประเภทของการปั้นนะครับเราจะแบ่งประเภทของการปั้นออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง การปั้นแบบนูนต่ำ สอง การปั้นแบบนูนสูง สาม การปั้นแบบลอยตัวนะครับแต่ละประเภทก็จะมีวิธีการและมีรูปแบบในการสร้างที่แตกต่างกันเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
Okay. Yeah.
การปั้นในรูปแบบที่หนึ่งนะครับการปั้นแบบนูนต่ำเป็นการปั้นที่มีพื้นหลังรองรับนะครับนูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อย มองเห็นเพียงด้านหน้าด้านเดียวครับเช่นเหรียญบาทเหรียญตราเหรียญรูปพระต่างๆมาดูตัวอย่างนะครับภาพที่เห็นนักเรียนดู ตรงที่ชี้เมาส์อยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าพื้นนะครับซึ่งเป็นพื้นหลังรองรับ รับรูปที่เป็นรูปด้านหน้าที่เราต้องการแสดง นักเรียนสังเกตที่ขอบด้านข้างนะครับ การปั้นแบบนูนต่ำจะมีขอบที่โผล่พ้นพื้นที่เป็นพื้นหลังขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งโดยรวมแล้วเราจะมองเห็นเพียงด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญพระนะครับ ดูรอบๆนะครับเราจะเห็นว่าพื้นหลังที่อยู่ขอบด้านข้างตรงนี้นะครับที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะเรียบแบน นะครับ แต่ในภาพที่ต้องการแสดงนะครับซึ่งเป็นรูปปั้น ของพระพุทธรูปที่อยู่ด้านบนนี้จะมีความนูนขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะครับมองแทบไม่ออกนะครับว่านูนขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดยรวมของการปั้นแบบนูนต่ำ ตัวอย่างที่สามนักเรียนคุ้นเคยกันดีนะเพราะเราใช้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วก็คือเงินที่เป็นเงินเหรียญในรูปแบบต่างๆยกตัวอย่างเหรียญสิบบาทนะครับด้านหน้า ที่เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโผล่พ้นพื้นรองรับด้านหลังขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ก็คือนูนนูนน้อยมากนะครับ เราจะสังเกตเห็นมองเห็น เพียงด้านหน้านะครับ ซึ่งขอบด้านข้างนี้แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้เหรียญนะครับจะไม่ได้ใช้วิธีการปั้นละ จะใช้วิธีการสร้างขึ้นมาจากบล็อก นะครับ เราใช้วิทยาการสมัยใหม่ในการสร้างบล็อกขึ้นมานะครับ อาจจะใช้วิธีการยิงด้วยเลเซอร์ ผ่านกระบวนการเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นรูปแบบ ตามที่ใส่ข้อมูลเข้าไป นะครับ แล้วก็ไปสร้างแท่นพิมพ์ ซึ่งบล็อกนี้สามารถที่จะผลิตได้เป็นจำนวนมากๆนะครับ เอาละครับ เรามาดูการปั้นในรูปแบบที่สองนะครับ การปั้นในรูปแบบที่สองนะครับ เป็นการปั้นแบบนูนสูงนะครับ การปั้นนูนสูงนะครับ ก็มีพื้นหลังรองรับเช่นเดียวกับนูนต่ำนะครับ นูนขึ้นมาจากพื้น มากกว่านูนต่ำ เวลามองเราจะมองเห็นด้านที่เป็นด้านหน้าและด้านข้าง ก็คือมองเห็นได้สองด้านนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น รูปปั้นตามผนังของฐานอนุสาวรีย์รูปปั้นแขวนผนังแบบต่างๆนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับ นักเรียนสังเกตที่ขอบด้านข้างนะครับ จะมีความนูนขึ้นมาจากพื้นหลังรองรับมากกว่านูนต่ำนะครับ เราสามารถเห็นสัดส่วนโค้งเว้านูนขึ้นมาได้ชัดเจนมากกว่านูนต่ำนะครับ ในภาพที่สองก็เช่นกันนะครับ พื้นหลังรองรับนะครับ ตรงที่เมาส์ชี้อยู่ตอนนี้นะครับ เรียกว่าพื้นหลังรองรับ นะครับ ก็จะมีลักษณะตามรูปแบบนะครับ แล้วแต่เอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลจะสร้างขึ้นมาเป็นพื้นหลังแบบไหน นะครับ